อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ
หมดแล้วเต็มไปหมดแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว อ๋อนี่กับอะไรเนี่ย โอ้ หมดเลย อะไรไม่รู้ แช่เต็มไปหมดแล้ว โอ้ย ห้องน้ำ
ส้วมตายห้องน้ำ
แล้วอย่าไปเหยียบลงมาอีก ไปแม่บอกว่าทยอยขนขึ้นไปขนขึ้นไป เดี๋ยวแม่จะนั่น โอ้ตายแล้ว นี่ในครัว พ้นไม่พ้นก็ไม่รู้อะตอนนี้เต็มไปหมดแล้ว เนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงดีเต็มหมดแล้ว เก็บก็ไม่ทัน ได้แค่นี้พ้นก็พ้นไม่พ้นก็คือไม่พ้นแล้ว ไม่รู้อะไรนักหนา คิดว่าจะไม่ถึงที่ไหนได้ เต็มไปหมดเลย ขนขึ้นไปลูกขนขึ้นไป ขนขึ้นไปเลย อะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย เต็มไปหมด ดูสิ ว่าน้านงน้าเนา เต็มหมด บ้านพี่เจี๊ยบ ตายตาย ไม่รู้ว่าน้ำอะไร หลังจ้ะ โอ้ยโอ้ย หมดแล้ว ลุยน้ำ ขนขึ้นไปลูกขนขึ้นไป ขนขึ้นไปเรื่อยๆเลย เนี่ยดูรองเท้าอะไรนักหนาไม่รู้ลอยเต็มบ้านเต็มช่องเนี่ยว่อนเลย ขนขึ้นไป โอ้ตายเลย ไม่รู้จะทำไงดีแล้วตอนเนี้ยขนขึ้นไปเรื่อยๆเอาไปกองกองกองไว้ตรงนั้นก่อน ไม่รู้จะทำยังไงดี